ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความย้อนแย้งของการอ่านแท่งเทียนที่หลายคนไม่เคยสอนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันค่ะ
โอเค อย่างแรกเลยใช่ไหมว่าถ้าเราจะมาพูดถึงว่าการอ่านแท่งเทียนเนี่ยมันย้อนแย้งยังไงใช่ไหมเราต้องมารู้จักก่อนว่าแท่งเทียนหนึ่งแท่งเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ
อ่าเห็นภาพสามตัวนี้ไหมไอ้ตรงตรงนี้เนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกันยังไงอ่ะคุณอุ้มรู้ไหม
อ่ะมันต่างกันยังไงอะคะ
จริงๆแล้วอะกราฟอะโดยเนื้อแท้ของมันเลยใช่ไหมมันจะต้องเป็นเส้นแบบนี้ เห็นปะมันจะต้องเป็นเส้นอย่างนี้เพราะมันต้องมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าจำเรื่องของ bid กับ ask ได้ไหม
ค่ะ
เห็นไหมมันจะมีราคาอยู่ทุกระดับชั้นเลยเห็นไหม
ค่ะ
มันก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะไม่มีวันหยุดถูกไหม
อืม
อ่าแต่ทีเนี้ยเราเริ่มสร้างกรอบให้มันก่อนถูกปะพอเราสร้างกรอบให้มันเนี้ยอย่างเช่นสมัยก่อนอะแบบ original สุดๆเลยใช่ไหมที่เขาจะกว่าจะได้หนึ่งแท่งเทียนขึ้นมามันจะเป็นหน้าตาแบบตรงกลางแบบนี้เพราะว่าไอ้หน้าตาตรงกลางเนี้ยมันคืออะไรมันก็เหมือนกับแท่งเทียนปัจจุบันที่เราเห็นนี่แหละเห็นปะตรงนี้คือจุดเปิดเห็นปะและไอ้แท่งตรงกลางตรงเนี้ยมันก็คือจุดที่ราคามันวิ่งไปเห็นปะ
ค่ะ
อ่าและตรงนี้ก็คือจุดปิดของมันเหมือนกันไหมเห็นปะเหมือนกันไหม
อืม อ่านง่ายกว่านะตรงกลางอะ
จริงเหรอ
ดูจะอ่านง่ายนะจุดเปิดจุดปิดง่ายๆอย่างเงี้ย
มันจะไม่ง่ายตรงที่ว่าตรงเนี้ยสมมตินะมันจะมีการต่อมาอย่างนี้เห็นปะอ่าเนี่ยเวลาราคามันเคลื่อนที่มันจะมีการต่อไปแบบนี้เห็นปะเริ่มยากเลยยังบางทีอ่ะทีนี้ปุ๊บเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะต่อเข้าไปอีกของวันถัดมาเห็นปะพอมันเรียงกันไปแล้วอ่ะมันเริ่มอ่านยากเลยยังคุณอุ้ม
อืม ก็อ่านยากอยู่
เห็นปะเพราะว่าเราจะเห็นแค่แท่งๆขีดๆแท่งๆขีดๆถูกปะมันไม่เหมือนกับไอ้ตัวนี้ที่มันจะมีสีสันให้เราเห็นได้มากกว่าเห็นปะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดูตรงเนี้ยอ๋อราคาสวิงอยู่ตรงนี้ในในวันนี้เห็นปะแล้วก็วันต่อมาไอ้นี่จุดเชื่อมต่อของมันเห็นปะขึ้นมาก็สวิงอยู่อย่างนี้เป็นขีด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 อย่างนี้เห็นปะ
อือฮึ
มันจะยากกว่าแต่ว่าไอเนี้ยมันเหมาะสำหรับบางคนที่เขาเป็นมือโปรใช่ไหมเขาก็ชอบดูแค่เนี้ยจุดเปิดอยู่ไหนจุดปิดอยู่ไหนแค่นั้นพอไม่ได้มานั่งสังเกตรูปแบบแท่งเทียนแบบนี้
อืม ค่ะ
เห็นไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลามันมีราคาแท่งเทียนเงี้ยจุดอ่อนของแท่งเทียนอย่างหนึ่งก็คือการที่เวลาราคามันสวิงอย่างเงี้ยเห็นปะในหนึ่งกรอบแท่งเทียนอ่ะเดี๋ยวสมมุติว่าเราเพิ่มกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งกรอบใช่ไหมเป็นเท่ากับหนึ่งแท่งเทียนอ่าเหมือนกรอบตรงนี้เห็นปะถ้าเรากำหนดกรอบเนี้ยมันคือราคาของกราฟเส้นเนี่ยที่เราดักมาได้ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเหมือนสมมติว่ากรอบสีเทาเนี่ยคือสิบห้านาทีเห็นปะ
อือฮึ
เราก็จะมองเห็นกราฟเส้นที่มันวิ่งไปเรื่อยๆแบบนี้แต่เราจับมาทีละสิบห้าทีให้มันอยู่ในแท่งเทียนเดียวเห็นปะเราก็สังเกตได้ว่านี่จุดเปิดมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมของสิบห้าทีเท่ากันเห็นปะอ่าแล้วจุดปิดมันอยู่ตรงนี้เห็นปะแต่เราไม่สามารถมองเห็นได้ว่ากราฟอะมันเคลื่อนที่ไปไหนบ้างเราจะเห็นแค่ว่าจุดสูงสุดที่มันเคยทำอยู่ตรงไหนเห็นปะ
อือฮึ
จุดต่ำสุดที่มันเคยทำอยู่ตรงไหนเห็นไหมเหมือนกันแต่ไส้ข้างในอะเราจะไม่รู้เห็นไหมว่ามันเคลื่อนที่ขยับไปมาแบบเนี้ยกี่รอบแบบเนี้ยเหมือนที่เราเห็นเห็นไหมขยับเนี้ย เวลามัน render แท่งเทียนอะเราต้องเข้าไปดูใน
อืม
time frame ที่เล็กกว่า เพื่อที่จะได้เห็นว่าไอ้กรอบเวลาที่เราจับมาเนี่ยมันมีรายละเอียดซ่อนไว้อยู่ในอะไรบ้าง
พวก time frame วินาที
ใช่แต่ทีนี้พอเรามารู้จักแท่งเทียนตัวนี้แล้วใช่ไหมว่าหนึ่งแท่งเทียนอ่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงถูกไหม
ค่ะ
อ่าต่อมาเรารู้แล้วว่าแท่งเทียนอ่ะก่อนหน้านี้มันหน้าตายังไงหลายคนก็จะอาจอาจจะมาเถียงนะว่าแบบว่าไม่ไม่จริงครับเพราะว่าแท่งเทียนอ่ะมันเกิดมาโดยคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง อ่าที่จำไม่ค่อยได้เรื่องราวของเขาแต่ก็ใช่แท่งเทียนมันเกิดมาโดยคนญี่ปุ่นคนหนึ่งนั่นแหละด้วยความที่เขาเป็นพ่อค้าใช่ไหมนักค้าข้าวอะไรเงี้ยเขาก็จดกำไรของเขาว่าวันนี้ทำกำไรได้สูงสุดเท่าไหร่จุดปิดยังไงอะไรเงี้ยเขาจดในรูปแบบของแท่งเทียนเห็นไหมว่าวันนี้ราคาการขายของเขาอะเปิดที่ตรงไหนจบที่ตรงไหนแล้วเขาอัปเกรดให้มันเป็นรูปแท่งเทียนอย่างนี้
อ่า
อืมแต่เมื่อก่อนที่เขาเล่นเล่นเล่นหุ้นกันเล่นอะไรพวกนี้ต่อวันใช่ไหมเขาจะมาดูว่าวันนี้เปิดที่ราคาเท่าไหร่เห็นไหม
อืม
ราคาต่ำสุดอยู่ที่ไหนราคาสูงสุดอยู่ที่ไหนจุดปิดอยู่ที่ไหนอันเนี้ยกว่าจะได้สักหนึ่งอันอ่ะเขาต้องใช้เวลาทั้งวันถูกป่ะล่ะเสร็จทีนี้ไอ้แท่งเทียนตัวเนี้ยก็เท่ากับหนึ่งวันเหมือนกันเห็นไหมเมื่อสมัยก่อนอ่ะแต่ว่าคนญี่ปุ่นคนนั้นอ่ะเขาจดเป็นรูปแบบแท่งเทียนไว้ด้วยเพื่อในการคาดการณ์ในอนาคต
อืม
อ่าไอความย้อนแย้งของการอ่านแท่งเทียนเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมจริงๆอ่ะมันคือตัวนี้นี่แหละ
ตัวนี้มันย้อนแย้งได้ยังไงอะคะ
อ่ะอย่าอย่าเพิ่ง bias นะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีผิดไม่มีถูกแต่การที่สอนกันแบบว่าด้วยความที่มันมีเยอะเกินไปแล้วมันมันหลากหลายเกินไปอ่ะมันทำให้งง
อ่า
อ่ะ
หลายรูปแบบที่เขาสอนกันโดยทั่วไปที่เจอ
ใช่อย่างเช่นเลยนะที่เราเจอกันบ่อยๆนะขอยกตัวอย่างตัวที่มันง่ายที่สุดเลยทุกคนต้องรู้จักกันดีถูกไหมไอตัวแท่งเทียนนี้ถูกไหมสองคู่นี้แหละตัวนี้คืออะไรตัวนี้เขาเรียกเรียกว่า
อืม
bullish engulfing ถูกปะก็คือแท่งเทียนที่แรงซื้อกลืนกินแรงขายถูกไหมกลืนได้ทั้งตัวอย่างนี้เขาเรียกว่า
อ่า
bullish engulfing
ค่ะ
อ่าเหมือนตรงนี้ล่ะก็จะเป็น bearish engulfing ถูกไหมคือการกลืนกินของ เนื้อเทียนเห็นปะ ถ้าแบบนี้เราเจอมันแปลว่า ราคากำลังจะขึ้นถูกไหม แต่ถ้าเราเจออย่างนี้แปลว่าราคากำลังจะลง แต่ด้วยความที่เมื่อก่อนอะแท่งเทียนมันมีเป็นประมาณสี่สิบกว่ารูปแบบได้อะ จนปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่รูปแบบเท่านั้นแหละแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีนะไอความย้อนแย้งของมันเนี่ยถ้าสมมุติใช่ไหมตรงนี้เรียกว่า bullish engulfing ถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาทำอย่างนี้ แปลว่าแท่งเทียนฮารามิ
คืออะไรอะคะ
ด้วยความที่มันเป็นแท่งเทียนมันเป็นอันนั้นกำเนิดโดยคนญี่ปุ่นใช่ไหมอ่าตรงนี้เขาจะเรียกว่าแท่งเทียนฮารามินี่แบบนี้เราเคยสอนกันมาใช่ไหมว่าถ้าแท่งเทียนยิ่งใหญ่เงี้ยยิ่งใหญ่เงี้ยแปลว่าแรงซื้อกับแรงขายเยอะถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเจอแท่งเทียนฮารามิเข้าไปเนี่ยชื่อคำว่าฮารามิมันแปลว่าแท่งเทียนคนท้อง
อืม
อ่ามันแปลว่าแท่งเทียนคนท้องมันหมายความว่าถ้าเราเจอแท่งเทียนฮารามิอย่างเงี้ยปกติก็คือแบบมันต้องกลืนกินก่อนมันถึงจะมีแรงถูกปะ
ใช่
อ่าแต่พอเป็นแบบเนี้ยมันแปลว่าราคาจะลงเฉยเลยทั้งที่ตัวเนี้ยตัวเล็กนิดเดียว
ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าคุมทิศทางได้
ใช่แต่ทำไมมันถึงไม่เป็น bearish engulfing แทนล่ะถูกปะปกติมันควรจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่า ใช
ถูกไหมแต่พอนี้เอ้าเป็นฮารามิก็ต้องยกเว้นอีก
่
เห็นไหมอ่า เหมือนตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมมันเป็นแท่งเทียนฮารามิแบบเนี้ย เนี่ย
ฮารามิ
ใช่ มันแปลว่าแท่งเทียนคนท้องนั่นแหละ อ่า เนี่ย มันจะเหมือนคนท้องเห็นไหมแบบเนี้ย
อ่า
อ่า ซึ่งพอราคาเวลามันจะไปต่อได้มันต้องกลืนกินแบบนี้ ถูกไหม
ใช่
อ่า แต่เนี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย แค่เนี้ย แรงน้อยๆอย่างเงี้ย มันแปลว่าขึ้นต่อจากงั้นเหรอ
ใช่ใช่
อ่า มันแปลว่าเราต้องเชื่ออันไหน ทั้งทั้งที่แบบว่าเนี่ยการสอนแค่เนี้ยก็ไม่เหมือนกันละ และทีนี้เวลาเรามาดูใช่ไหมแท่งเทียนที่ฮิตกันอีกอีกอันนึงคืออะไร ไอ้แบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าแท่งเทียน hammer เห็นไหมมันคือแท่งเทียนค้อน มันจะมีไว้ก็ต่อเมื่อตอนที่ราคากลับมาอย่างนี้ เห็นไหมถึงแนวแนวรับพอดีอย่างนี้เห็นไหม
หรือว่าดีมาน
ใช่ ก็พอถึงแนวรับหรือ demand ใช่ไหมมันก็จะเกิดแท่งเทียน hammer แบบนี้เกิดขึ้น เห็นปะพอเกิดแท่งเทียน
ค่ะ
hammer อย่างเงี้ย มันก็จะขึ้น แต่เราเคยถูกสอนมาใช่ไหมว่า ราคามันต้องเป็นเต็มๆแบบนี้ก่อนถูกไหม
ใช่
อ่า ราคามันถึงจะขึ้นต่อ มีมีแรงเต็มไส้เต็มแท่งอย่างนี้ แต่ถ้าเรามาเจอแท่งเทียนรูปแบบนี้ คุณอุ้มรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ต้นสิคะ
มันคือ invert hammer ก็แปลว่ามีแรงซื้อเหมือนกัน พอราคาเข้ามาถึงในจุดที่มันเป็นแนวรับใช่ไหม หรือว่าเป็น
ค่ะ
demand เนี้ย ถ้าเราเจอ
อืม
invert hammer ก็แปลว่าขึ้นได้เหมือนกัน แต่ที่เขาสอนกันคือแบบนี่มันมีแรงขายกดลงมาเห็นไหม
อืม
มันแปลว่าแรงแรงซื้ออะน้อย นี่เห็นไหมแรงซื้ออะน้อย แต่ทำไมราคาขึ้น
นั่นสิ
เห็นไหม เมื่อกี้ก็พอนี้อยู่ข้างบนก็ขึ้น เนี่ย อันนี้ก็อยู่ข้างบนก็แปลว่าขึ้น พออันนี้ อยู่ข้างล่าง ก็แปลว่าขึ้นเหมือนกัน
อ่า
อ่ะคุณไม่เชื่อคุณลองไป search ดูเลย invert hammer เนี่ย
อืม
อ่า มันก็มี เอ่อ ที่แปลว่าราคาขึ้นเหมือนกัน แล้วแบบ แล้วเราต้องเชื่ออันไหนอ่ะ เห็นไหม
มันทำให้เราสับสนเพราะมันมีหลายท่าเกินไปของแท่งเทียน
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ คนเรามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันชอบสอนอะไรที่มันจำง่าย ๆ หรืออะไรพวกเนี้ย แต่มันไม่ได้แปลว่ามันผิดหรือมันถูกนะ แต่แค่ว่ามันแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะเรียนรู้ยังไง ถ้ามาเจอความรู้แบบว่าที่มันตีกันเองเงี้ย มันก็ทำมันก็ทำให้มันเป็นอุปสรรคในการเรียนรู้หรือการเติบโตได้เหมือนกัน
เออเนาะ
เห็นไหม เพราะว่าการที่เรารู้เยอะเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ เห็นไหม
ค่ะ
เหมือนกับเนี่ย engulfing เนี่ย เห็นปะถ้าย้ายมาอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ย ถ้าราคาย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ นี่แปลว่ากลืนกินถูกไหม
อือหือ
อ่ะ แต่ถ้ามันเกิดสลับด้านกันอย่างเงี้ย อ่ะ แปลว่าขึ้นซะงั้น เห็นไหม ถ้ามันย้ายมาอยู่ตรงเนี้ย อ่ะ มันแปลว่าลงเห็นปะ
อืม
อ่ะ แต่ถ้ามันอยู่ฝั่งเนี้ย แปลว่าขึ้น ทั้งที่ตัวมันเองเนี่ย อย่างที่บอกก็คือการที่เราจะมานั่งเคยเคยเห็นไหมสเกลวัดพลังอะว่าแบบว่า นี่ถ้าเป็นแท่งใหญ่ขนาดนี้แปลว่าแรงซื้อสูงนี่ปิดเต็มแท่งอย่างนี้แรงซื้อสูงมากเห็นไหม
ไอ ถ้าใครเคยผ่านการเรียนมาก็จะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออร้อยเปอร์เซ็นต์ เออนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แท่งเทียนร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมแรงซื้อเยอะร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามันเกิดแนวรับนะ
อ่า
โอ้โห สวยมากเลยตรงนี้
อืม
นี่นี่คือแรงซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอ่ะนี่คือแรงซื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมใกล้จะหมดละเห็นไหมพอเรามาดูรูปแบบแท่งเทียนอ้าวนี่มัน invert head อ่า invert hammer เห็นไหมแปลว่าขึ้นอ้าวไหนตอนแรกบอกแรงหมดแล้วไง
เออว่ะแต่ละศาสตร์การสอนมันย้อนแย้งจริง
ใช่
มันไม่เหมือนกัน
อ่า เห็นไหมแต่เดี๋ยวเรามามาดูกันว่าจริงๆแล้วมันต้องดูยังไง ทีเนี้ยมันยังมีอีกหลายๆอย่างที่เขาสอนกันให้จำรูปแบบแท่งเทียนเห็นไหม
อืม
อย่างเช่น รูปแบบแบบนี้ พวกคุณเคยเห็นสัญลักษณ์แท่งเทียนที่มันเรียงตัวกันเหมือนโลโก้ Adidas ไหม อย่างเงี้ย เห็นปะอ่า แบบเนี้ยมันก็จะมีชื่อเรียกด้วยนะ เห็นไหมคนเรามันชอบตั้งชื่อนะ
เออนะ
อ่า ตัวเนี้ยก็จะเรียกว่า Three White Soldier เป็นไงชื่อมันเท่ มันแปลว่าทหารเสือสามคนประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วอะถ้าเราวิเคราะห์เนื้อเทียนแล้วใช่ไหมเหมือนที่เราเคยสอนว่า time frame ทุกๆ time frame มันคือส่วนหนึ่งของกันและกันนี่แหละ
ค่ะ
มันไม่หนีไปไหนหรอก
อืม
ไอ Three White Soldier เนี่ย จริงๆ ถ้าเราไปดูใน time frame ใหญ่ มันก็จะหน้าตาเป็นแท่งเทียนอันเดียวแบบนี้นี่แหละ แค่นี้เอง
ถ้ามารวมกันก็เป็นแท่งใหญ่อันหนึ่ง
เออพอมันกลายเป็นแท่งใหญ่อันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร bullish ว่านั่งจำทำไมอะถูกปะ
เออนะ
อืม หรือแบบว่าราคาอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้เห็นปะราคาเป็นอย่างนี้
อืม
ปุ๊บ เป็นแท่งเทียนใช่ไหมอ่ะราคาเนี่ยเคยลงมาแรงมากเลยถูกไหม
ค่ะ
แล้วจู่ๆแล้วจู่ๆชน demand หรือชนแนวรับอย่างนี้เห็นปะ
อ่า
แล้วราคาดีดขึ้นไปปิดได้เหนือกว่าตรงนี้
อืม
เห็นปะมันกลายเป็นอะไร มันก็คือแท่งเทียนที่หน้าตาแบบนี้ใน time frame ใหญ่ เห็นปะกลายเป็น hammer เห็นปะ
อ่า
อย่างอย่างที่เราจะบอกก็คือ แท่งเทียนทุก time frame อ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ต้องขยันจำรูปแบบของการเทรดจำรูปแบบของแท่งเทียนขนาดนั้นอ่ะเห็นไหมเราจะต้องมีอะไรอีกอะ shooting star evening star เห็นไหมดาว
Inside bar
inside bar อย่างเงี้ยเห็นไหม
pin bar
อืมตัว pin bar คืออะไร pin bar คือแบบนี่ถ้าเรามันมีเนื้อหน่อยให้มันดูเหมือนค้อนก็จะเรียกว่า อ่า hammer ถูกปะแต่ถ้าเนื้อมันน้อยนึงอย่างเงี้ย
อืม
มันจะกลายเป็น pin bar
อืม
อ่า แต่ถ้ามันอยู่ตรงกลางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตัวไส้มันเนี่ยลีบแบบนี้ถูกไหมนี่ตัวนี้ผอมๆงี้ ตัวนี้ก็จะเป็น doji เห็นไหมแต่ถ้ามันบางอย่างนี้ แต่ไส้ยาว อย่างนี้ แบบนี้ไม่ใช่ doji กลายเป็น spinning top
โอ้สับสนจริงๆนั่นแหละ
เห็นไหมเรามานั่งจำอะไรกันแน่นะเห็นไหมจริงๆอะรูปแบบแท่งเทียนมันก็มีไม่กี่รูปแบบหรอก เห็นไหมคนเรามันชอบตั้งชื่อมันสับสนอะหรือบางทีเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นรูปแบบแบบนี้ปุ๊บแต่เป็นสีแดง
อืม
เปลี่ยนจากค้อนเป็นคนแทนเขาเรียกว่ารูปแบบ hangman
อ่า
เห็นไหมดูดิดูความน่าสับสนของมันดิเห็นไหมใครช่างตั้งชื่อมัน
นั่นสิ
อ่า ฉะนั้นอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งท่องจำชื่อของมันหรอกถูกป่ะล่ะเพราะว่ามันมีตั้งสี่สิบตัว
ค่ะ อืม
หรือจริงๆอะมีมากกว่านั้นอีก แต่แค่ทุกวันนี้ที่มันเหลือรอดมา
อืม
มันเหลือแค่ประมาณสิบยี่สิบรูปแบบได้มั้ง
ที่ฮิตฮิต
ใช่ที่ฮิตฮิตอ่ะ แต่รูปแบบที่มันไม่ฮิตอ่ะก็ก็เยอะเหมือนกันเห็นปะ
ใช่
ด้วยความหลากหลายของมันอ่ะ พอมันเยอะมากอ่ะ มันจะทำให้มันอ่ะดูย้อนแย้งกันเองเห็นปะ
ใช่
อ่า อย่างที่แบบให้ดูเมื่อกี้เห็นปะพอเป็น hammer ก็ก็ขึ้น invert ก็ขึ้นแล้วสรุปว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นกันแน่ ทั้งนั้นนี่แบบรูปแบบไหนมันก็จะขึ้นหมดอ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้จะเอายังไงอ่ะ ตลาดมันก็เดาไม่ได้ถูกป่ะล่ะ
ใช่
อ่า ทีนี้วิธีที่ดีกว่าเนี่ย มันเป็นยังไง ด้วยการที่ว่า original เลยเนี่ย ซึ่งก็คือกราฟเนี่ยก็คือจะเป็นกราฟเส้นแบบนี้เห็นปะ
อืม
เหมือนถ้าคนเคยเล่นพวก ไอ คิว Option มาเงี้ย
ใช่
อ่า ก็ ก็จะเคยเห็นบ้างถูกปะทีเนี้ยกราฟมันก็จะวิ่งต่อเนื่องถูกปะแล้วก็เป็นเส้นแบบนี้ แต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยมันคือค่าที่วัดได้ของกรอบเวลาใดเวลาหนึ่ง เห็นปะ
อือฮึ
อ่า มันไม่ได้หมายความว่าแท่งเทียนตัวเนี้ยเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีแรงเสมอไป
อืม
อ่า เห็นปะมันคือค่าที่วัดได้จากกรอบเวลาใดเวลาหนึ่ง สมมติว่าถ้าเราวัดค่าออกมาได้ มันเป็นค่าที่บอกโอ้ นี่ไงแรงซื้อ buy เต็มแท่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นปะ
อ่า
อ่า แต่ถ้ามันเกิดอยู่ที่แนวต้านถูกไหมหรือเกิดที่ supply อย่างเงี้ย อืม แท่งเทียนต่อมาก็จะหักลบกันด้วยการเป็น engulfing สีแดงเห็นไหมร่วงลงมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
สรุปว่าอันนี้เชื่อได้หรือเปล่า เห็นปะอ่ะเหมือนแบบเนี้ยเห็นปะถ้าราคาไปแตะ supply ใช่ไหมแล้วเกิดอย่างนี้ขึ้นมา มันแปลว่าอะไร อ่ะ นี่ก็มีแรงเยอะสุด อ่ะ นี่ก็มีแรงเยอะสุด
ค่ะ
แล้วจะเชื่อฝั่งไหนอ่ะเขาบอก อ๋อ นี่ไงจำเป็น pattern ไง เป็น engulfing ไง เห็นปะ
อืม
อ่า แท่งเทียนมันกลืนกินแล้วเป็น engulfing ไง
อ่า
เสร็จทีเนี้ยเราก็จะรู้ว่า อ๋อ เนี่ยเทรด sell ใช่ไหมล่ะ มันเป็น engulfing มันเป็นแท่งเทียนที่แบบกลืนกินแรงแรงขายชนะแรงซื้อ
ค่ะ
แล้วคุณจะทำยังไงถ้าแท่งต่อไปเป็นอย่างนี้
นั่นสิ
อ่า แสดงว่ามันเชื่อไม่ได้เหรออย่างเงี้ย เห็นปะ
หมายความว่ามันก็ไม่ได้ลงอ่ะ
ใช่ ทีเนี้ยมันจะเข้าไปสู่เนื้อหาที่ลึกขึ้นกว่าเดิม ก็คือการที่เราจะต้องมีความรู้เรื่องโครงสร้างตลาดด้วย
อ่าขั้น advance ละคราวนี้
ใช่ คราวนี้มันจะขั้น advance ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าพอเรามาพูดถึงอ่ะ ก็คือหมายความว่าแท่งเทียนอย่างเดียวอ่ะมันไม่พอ
คืออ่านแค่แท่งเทียนอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ อ่านแค่แท่งเทียนอย่างเดียวมันไม่พอหรอก มันจะต้องพูดถึงโครงสร้างตลาดด้วยว่าไอ้ pattern พวกเนี้ยมันเกิดขึ้นในจุดไหน แล้วก็พอมันเกิดแล้วอ่ะ แล้วถ้ามันสร้าง pattern ที่เพิ่มเติมขึ้นมาโดยที่ว่าอ่ะไม่เหมือนในตำราแล้วจะทำไงในทีนี้ อ่ะเห็นว่าคุณดูจะทำไงถ้ามันไม่เหมือนในตำราแล้วเนี่ยสมมติว่าอ่ะเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมแท่งเทียนต่อไป เป็นอย่างนี้ แล้วแท่งเทียนต่อมา อ่ะแล้วยังไงอะทีนี้
นั่นสิ
ถูกไหม
อืม
ทีเนี้ยเราจะได้สิ่งที่เรียกว่ากรอบเวลาอีก time frame หนึ่งขึ้นมาถูกไหมเพราะว่านี่คืออะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมมันคือกรอบเวลาของห้าทีเห็นปะ
อ่า
อ่าทีเนี้ยเราจะได้แท่งเทียนแบบไหนเนี่ยอันนี้คือเราจะเข้าสู่ advance นิดนึงตรงที่การผสมแท่งเทียน
โอ
อ่า มัน้คือหลักการในการผสมแท่งเทียนของ time frame ต่างๆสมมติว่านี่คือจุดเปิดของ
อืม
time frame ห้านาทีถูกปะล่ะ
ค่ะ
อ่า นี่คือจุดปิดของมันถูกปะเพราะมันมีห้าแท่ง
อือฮึ
เห็นไหมภาพที่ได้อะมันจะได้เป็นยังไง ใน time frame ที่เป็นห้านาที ก็คือถ้ามารวมกันเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเปิดของห้านาทีเห็นไหม
อ่ะฮะ
อ่า แล้วก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมนี่คือจุดปิดของ time frame ห้านาที
อ่า
สุดท้ายอ่ะ ภาพที่ได้มันจะเป็นยังไง
ผลลัพธ์ออกมาใน time frame ห้านาทีต่อแท่ง
อ่า ผลลัพธ์ที่มันจะได้ใน time frame ห้านาทีเนี่ย ก็จะประมาณนี้ นี่ เห็นปะ
อืม
ราคาเคยเปิดตรงนี้เห็นไหมขึ้นไปถึงตรงนี้ แล้วกลับมาที่เดิม เอ้ย กลับมาต่ำกว่าจุดเปิด เห็นไหมแล้วพอเราเข้าไปดูใน time frame เล็ก เราจะเห็นรายละเอียดของมัน เห็นไหมที่มันเคยเป็น sideway เห็นปะ
อืม
อ่า แล้วพอเรามาดูใน time frame อื่น เราจะได้กราฟที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้ มันก็คือการมอง time frame ทุกๆ time frame ให้ออกใช่ไหม
เออ
ด้วยการที่เราใช้หลักการในการผสมแท่งเทียน
มันจะง่ายกว่า
อืม เพราะว่าถ้าเรามานั่งดูเนี้ย เนี่ยคือ sideway เห็นปะ
อืม
ถ้าราคาเป็น sideway แล้วอ่ะ เราเริ่มดูไม่ออกแล้วใช่ไหม เราซูมออกมาดูข้างนอกต่อ
อือฮึ
ออกมาสักสองถามสองสาม time frame เห็นไหม เราจะเห็นภาพรวมมากขึ้นว่า อ๋อ ไอ้กราฟตัวเนี้ย มันมีแรงขายว่ะ ในโซนนี้มากกว่า เห็นไหม
อือฮึ
แต่ถ้าเรามาดูใน time frame หนึ่งนาที เราดูไม่ออกเลย เพราะว่าแรงซื้อกับแรงขายอ่ะ มันพอๆกันแต่
แต่ถ้าเราออกมาดูอีก time frame ที่มันใหญ่กว่า
ใช่ เรากำหนดกรอบให้มันว่าในระยะเวลา ห้า นาทีตรงเนี้ย แรงซื้อหรือแรงขายมากกว่ากัน
อ่า
เห็นไหม เราก็จะเห็นเลยว่าในกรอบเวลาตรงเนี้ย เราจะเห็นว่า โอ้ ตรงเนี้ยมีแรงขายมากกว่ากันว่ะ ตรงเนี้ยมีแรงขายมากว่ะ ตอนที่ว่าราคาชน supply เห็นปะแต่ถ้าเราดูเนี้ย
อืม
ราคาทำอะไรอะ
เออบางทีมองไม่ออกเราก็ต้องถอยออกมาอีกที่
เห็นไหม
time frame ที่ใหญ่กว่าเพื่อมาดูว่ามันกำลังทำอะไร
ใช่ ใช่ เนี่ยการดูแท่งเทียนที่ดีกว่าใช่ไหม
อ่า
อย่างที่บอกไปก็คือ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งจดจำ pattern ของแท่งเทียนทั้งหมด เห็นปะ
อืม
แต่ถ้ามันเริ่มสับสนแบบนี้แล้วอะเราซูมออกมา เพราะว่าหลักการง่ายๆ อย่างที่อธิบายต้นคลิปก็คือ เนี่ยหนึ่งแท่งเทียนอะมันเท่ากับหนึ่งกรอบเวลาเห็นไหม
อ่า
เราจะสามารถวัดได้ตรงที่ว่าใน ห้า นาทีเนี้ย มีแรงซื้อหรือแรงขายมากกว่ากัน ด้วยการซูมออกมาดูแบบนี้
อ่า
เห็นไหมเราจะได้ไม่สับสนว่าอุ้ย นี่ไง แรงซื้อกับแรงขายพอๆกันเลย มันต้องเป็น doji แน่ๆเลย เห็นไหม แต่พอเราซูมมาดู อ้าว นี่ไง เจอแล้ว แรงขายมากกว่าว่ะ ใน ห้า นาทีนี้ เราไม่ต้องมานั่งจำแท่งเทียนแปลกๆด้วย เห็นไหม
เออว่ะ
อ่า เราดูแค่นี้ก็พอว่า แท่งต่อแท่งอ่ะ มีแรงซื้อหรือแรงขายมากกว่ากัน เนี่ย
ค่ะ
เราจำแค่แท่งเทียนหลักๆนะ ที่เราจะต้องจำให้ได้ก็คือ เนี่ย bullish engulfing bearish engulfing ไอ้สองตัวเนี้ย แล้วก็กลับตัวรูปแบบ pin bar แบบเนี้ย ไม่ต้องมานั่งจำหรอกว่า inverse head and shoulder spinning top butterfly เห็นไหมมันจะมีเยอะกว่านี้รูปแบบของแท่งเทียน เห็นปะแต่เรามานั่งจำแค่เนี้ยไอ้สามสาม pattern หลักๆเนี่ย มันจะมีแค่นี้แหละ อ่า เพื่อมาวัดแรงซื้อกับแรงขายว่า อ๋อ ถ้าเป็น bearish engulfing เราไม่ต้องมานั่งจำหรอก เราก็แค่แบบว่า อ๋อ ตอนเนี้ยแรงขายของหนึ่งนาทีเนี้ยมากกว่าหนึ่งนาทีที่แล้ว อย่างมีนัยสำคัญ เห็นไหม พอเรามาดูรวมแท่งเทียนเห็นไหมมันคือการรวมแท่งเทียนเนี่ยผสมปุ๊บหักลบกันเห็นไหม มันคือการหักลบแท่งเทียนกันปุ๊บจะเหลือตัวแค่นี้เห็นไหมมันแปลว่าอ๋อ จากที่มันซื้อซื้อขายขายซื้อขายขายมาเนี่ยในระยะเวลาห้านาทีเนี้ย มันมีแรงขายมากกว่าว่ะ
โอเค
เนี่ยคือหลักๆของการอ่านแท่งเทียนที่ดีกว่าเห็นไหม
แบบนี้ก็เห็นภาพรวมได้ง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งจำให้มันเยอะ
ใช่เห็นไหม
เออ
หลักๆก็จะประมาณนี้
สำหรับใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้ลึกกว่าเดิมเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาสอบถามกับเราได้ช่องทางนี้ได้เลยนะคะแอดมีสอน ค่ะ สวัสดีค่ะ